Hello สวัสดีครับ นี่คือรายการรักเกมเมอร์อยากโชว์รีวิว เราจะมารีวิวเกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Select level pack.
เลือกด่านได้นะครับ เอาด่านไหนนะครับ เอาด่านนี้ก่อนนะครับด่านแรกเลย จะเล่นอันไหนก็ได้นะ แนะนำเป็น easy นะครับ เกมแบบนี้นะ บางคนทุกคนเคยเล่น อาจเคยเล่นนะ เคยเล่นทุกคนแหละว่าไหม เอื้อแพ้แล้วกากนะ ตอนนี้จะไม่แพ้นะ เมื่อกี้คุยเพลินนะ ตึม ตึง ตึง โดน โอ้แย่
Speeding up.
โอเค โอ้ yes ไปไหนล่ะ อ๋อเนี่ย เพชระเบิดนะ โอ้ โอ้จะอยู่อย่างเนี้ยเหรอ โอ้ โอ้ เย่ เออ ไม่หล่นแล้ว โอ้ no ไปไหนอะ โอ้ yes เฮ้ย อะไรอะตาทิพย์ โอ้ ตาทิพย์ มีตาทิพย์ทำไงดีอะ แล้วตาทิพย์นี่มันคืออะไรอะ โอ้ย จบเลย โอเค โอ้ย เหลือเดียวนะ คือระเบิดนะ และคลิกซ้ายค้างนะ เป็นการเปลี่ยนด่านใหม่นะ คลิกซ้ายนะ เพื่อเป็นการไอ้นี่นะ เฟี้ยงลูกแก้วอัตภีนะ แล้วก็แค่นี้ไม่ต้องทำอะไรมากนะ โอ้
Challenge.
นี่นะ มีปืนนะ แล้วช่วยยิงนะ โอ้ yes แล้วช่วยยิงได้นะ ยิงแหลก ยิงแหลก ไม่ได้ FPS นะ ผ่านแล้ว โอ้ ยัง โอเค เล่นกากนิดนึงนะ เห็นไหมฮะ โวลิ่ง อะไรเอ้ย อย่าไปโดนนะ เดี๋ยว ตัวเรามันจะหุบนะเมื่อกี้นะ โอ้ย อ่ะ เอาไป อ่ะ โอ้ย เมาค้าง จริงๆนะ มันล้อเล่นนะ แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ ไม่ขนไก่ โอ้เย่ โอ้ โอ้ ไหน โอเคฮะเราก็จะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่เราเล่นกันดีกว่านะ เล่นกันก่อนนะ ไปไหนอีกอ่ะ โอ้โอ้ โอ้